วัฒนธรรมหลักแล้วก็วัฒนธรรมรอง วัฒนธรรมรองสมมติว่าภาษาไทยเนี่ยก็เป็นภาษาถิ่นอ่า วัฒนธรรมรอง ก็คือวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือวัฒนธรรมพื้นบ้าน เมื่อกี้ที่บอกใช่ปะว่าวัฒนธรรมหลักก็คือวัฒนธรรมที่ คนทั้งประเทศทำเหมือนกันแต่วัฒนธรรมรองเนี่ยจะเป็นเหมือนกับรายละเอียดปลีกย่อยของวัฒนธรรมหลักอ่ะเอออย่างวัฒนธรรมหลักก็มีอาหารไทยวัฒนธรรมรองเอ้ยไม่ใช่วัฒนธรรมหลักเป็นภาษาไทยวัฒนธรรมรองก็คือภาษาถิ่นอย่างภาษาเหนือภาษาอีสานภาษาใต้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ วัฒนธรรมหลักเป็นอาหารไทยใช่ป่ะวัฒนธรรมรองก็เป็นอาหารพื้นบ้านอ่ะเออ อาหารพื้นบ้าน อย่างเรื่องศาสนาอย่างเงี้ย วัฒนธรรมหลักก็เป็นแบบ วันเข้าพรรษาอะไรอย่างเงี้ยก็มีแห่เทียนอะไรแบบเนี้ยวัฒนธรรมรองก็คือ ภาค ภาคอีสานก็จะแห่เทียนอย่างนึงภาคเหนือก็อีกแบบนึงอะไรแบบเนี้ยก็คือจะเป็นวัฒนธรรมรองคือเฉพาะท้องถิ่นเหมือนกับวัฒนธรรมรองเนี่ยเป็นวัฒนธรรมย่อยของวัฒนธรรมหลักอ่าประมาณนั้นก็คือ เป็นสับเซตว่างั้นเถอะอ่ะนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ดูใช่ปะวัฒนธรรมหลักภาษาไทยวัฒนธรรมรองก็ภาษาถิ่น วัฒนธรรมหลักอาหารไทยวัฒนธรรมรองก็อาหารพื้นบ้าน วัฒนธรรมหลักก็เป็นศาสนาพุทธวัฒนธรรมรองก็คือเป็น เทศกาลย่อยๆของแต่ละภาคว่าเออภาคนี้มีเทศกาลแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากข้อยี่สิบสามเนี่ยถามว่าข้อใดเป็นวัฒนธรรมรองใช่ไหมคะ ข้อหนึ่งการฌาปนกิจศพคือ ถ้าเกิด เป็นศาสนาพุทธใช่ป่ะ ทั่วประเทศตั้งแต่เหนือจดใต้เลยก็มีการฌาปนกิจศพเหมือนกันหมด ข้อสองการไปทำบุญวันในวันพระก็ เป็นเรื่องของศาสนาอีกแหละศาสนาพุทธก็คือตั้งแต่เหนือจดใต้เนี่ยพอมีวันพระเนี่ยเออชาวพุทธก็ต้องไปทำบุญใช่ป่ะไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ป่ะข้อสามการใช้ภาษาไทยในการสื่อสารเมื่อกี้เพิ่งพูดไปอยู่เลยว่าแบบเป็นวัฒนธรรมที่คนทั้งประเทศทำเหมือนกันคือคนไทยทั้งประเทศก็พูดภาษาไทยเหมือนกันหมดใช่ปะ แต่ข้อสี่เนี่ยนิดนึง การรับประทานข้าวเหนียวเป็นอาหารหลัก คือภาคกลางไม่ได้มีข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักนะคะ คือใช่แหละช่วงนี้แบบไม่ใช่ช่วงนี้คือใช่แหละเดี๋ยวนี้ใช่ป่ะก็มีส้มตำน้ำตกข้าวเหนียวไก่ย่างหมูปิ้งอะไรแบบเนี้ยเออ อยู่ทุกภาคก็จริงแต่ว่า original ของมันจริงๆแล้วอ่ะมาจากภาคอีสานใช่ป่ะข้าวเหนียวอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ภาคอีสานภาคเดียวเนี่ยก็คือวัฒนธรรมรองไงเป็นเฉพาะท้องถิ่นอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้ว ข้อนี้ก็จะตอบได้ว่าการปฏิบัติที่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมรองของสังคมไทยเนี่ยก็คือการรับประทานข้าวเหนียวเป็นอาหารหลัก เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ย origin เนี่ยมาจากภาคอีสานใช่ไหม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วข้อยี่สิบสามตอบสี่นะคะโอเคนะคะอันนี้นะ โอเคค่ะ ข้อ ยี่สิบสี่ ถามว่าประเทศคู่ใดมีรูปแบบของรัฐเหมือนกัน ข้อหนึ่ง อิตาลี สหรัฐอเมริกา ข้อสอง ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ข้อสาม ฝรั่งเศส เยอรมนี ข้อสี่ แคนาดา มาเลเซีย โอเค keyword ของอันนี้คือรูปแบบของรัฐ อันนี้เข้าเรื่องรัฐศาสตร์ซะแล้ว นะ keyword ของอันนี้ก็คือรูปแบบของรัฐใช่ปะ รูปแบบของรัฐ มาดูก่อนว่ารูปแบบของรัฐมันคืออะไรใช่ปะ รูปแบบของรัฐนะคะ แบ่งได้เป็นสองอย่างก็คือรัฐเดี่ยวกับรัฐรวม มา รัฐเดี่ยวกับรัฐรวม มันต่างกันยังไงหรอรัฐเดี่ยวกับรัฐรวมเนี่ย รัฐเดี่ยวก็คือมีรัฐบาลเดียว แบบประเทศไทยอ่ะก็มีรัฐบาลเดียวไง อืมแต่ว่ารัฐรวมเนี่ยมี สองระดับ มีรัฐบาลสองระดับก็คือรัฐบาลกลาง กับรัฐบาลท้องถิ่น แบบอเมริกาใช่ป่ะรัฐบาลกลางก็ รัฐบาลของจอร์จ ดับเบิลยู บุชอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้ารัฐบาลท้องถิ่นนี่ก็คือแบบเป็นผู้ว่าการรัฐ แคลิฟอร์เนียก็คืออาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์อะไรเงี้ยเนี่ยก็เป็นท้องถิ่นไงแต่บุชเป็นรัฐบาลกลางอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจะมีสองแบบนะรูปแบบของรัฐจะมีรัฐเดี่ยวก็คือมีรัฐบาลเดียวรัฐบาลกลางอย่างเดียวแต่รัฐรวมเนี่ยจะมี สองรัฐบาลก็คือรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่น อ่ะนะ แตกต่างยังไงหรอรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นของรัฐรวมเนี่ย รัฐบาลกลางเนี่ยจะทำหน้าที่ตัดสินใจในปัญหาสำคัญสำคัญของประเทศเช่นด้านการทูตการเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ารัฐบาลท้องถิ่นอย่างเงี้ย จะทำหน้าที่แบบเฉพาะท้องถิ่นเช่นการศึกษาการรักษาพยาบาลของคนในท้องถิ่นนั้นๆในรัฐนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่านะโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มาดูกันว่า เนี่ยแต่ละคู่เนี่ย มีรัฐบาลอะไรเหมือนกันหรือเปล่า อิตาลี อิตาลีนี่มีมีรัฐบาล กลางอย่างเดียวก็คือเป็นรัฐเดี่ยวนะคะ รัฐเดี่ยวก็เขียนดาวเด็กไว้แล้วกันนะอ่ะ สหรัฐอเมริกาเมื่อกี้เพิ่งบอกไปรัฐรวมอ้าวไม่เหมือนแล้วใช่ป่ะเดี่ยวกับรวมอ่ะไม่เหมือน ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ออสเตรเลียมีรัฐบาลเป็นรัฐรวมนะคะ ส่วนนิวซีแลนด์รัฐบาลเป็นรัฐเดี่ยวอ่ะไม่เหมือนแล้ว ฝรั่งเศสกับเยอรมัน ฝรั่งเศสก็มีรัฐบาลเป็นรัฐเดี่ยว ส่วนเยอรมันนี่มีรัฐบาลเป็นรัฐรวมไม่เหมือนซะแล้ว โอ้เหลือข้อสุดท้ายแคนาดามาเลเซียอันนี้รวมทั้งคู่นะคะ อืม ก็คือข้อยี่สิบสี่ต้องตอบข้อสี่นะ เพราะว่า อย่างอิตาลีเนี่ยเดี่ยวสหรัฐอเมริการวมไม่เหมือนกันแล้ว อย่างอันนี้ออสเตรเลียรวมนิวซีแลนด์เดี่ยวไม่เหมือนกันแล้ว อันนี้ฝรั่งเศสเดี่ยวเยอรมนีรวมไม่เหมือนกัน สรุปว่าต้องเป็นแคนาดากับมาเลเซียนะรวมทั้งคู่นะ ข้อสี่นะคะยี่สิบสี่ตอบสี่นะ โอเค อ๋อใช่ พี่มีเรื่องจะเสริมนิดนึงก็คือตรง รัฐเดี่ยวรัฐรวมเนี่ย คือรัฐเดี่ยวมันมีรัฐบาลกลางอย่างเดียวใช่ป่ะ แต่ว่ารัฐรวมเนี่ยมันมีสองรัฐบาลไง ก็จะมาดูสาเหตุที่ทำไมต้องมีสองรัฐบาล เออ สาเหตุที่รัฐรวมต้องมีสองรัฐบาลก็เพราะว่า ข้อหนึ่งประเทศใหญ่มาก ก็อย่างอเมริกาอย่างเงี้ยประเทศใหญ่มากนะ แต่ว่าความจริงแล้วประเทศเล็กก็เป็นรัฐรวมได้นะคะ แต่ว่าที่แบ่งได้แบบเห็นชัดๆเลยก็คือประเทศใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นรัฐรวม แล้วก็ข้อสองรัฐต่างๆที่แต่ละรัฐยังคงมีอำนาจในตัวเอง มาตกลงมอบอำนาจให้ส่วนกลางดูแล อันนี้ก็คือ แบบ อ่ะเขียนก่อน รัฐ ความจริงแล้วคือมลรัฐอะไรเนาะ ข้อสองนี่ก็คือมลรัฐแต่มลรัฐยังมีอำนาจอยู่ไง แล้วก็ ต้องการจะรวมกันเป็นประเทศใช่ปะก็เลยตกลงกันให้ส่วนกลางดูแลเรื่องสำคัญสำคัญของประเทศอย่างเรื่องการทหาร การทูต การเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตัวอย่างก็คืออเมริกาสมัยเพิ่งประกาศอิสรภาพแบบมันยังมีรัฐแต่ละรัฐเข้มแข็งมากอะไรเงี้ย ต้องการมารวมกันเป็นประเทศก็แบบเออยอมเสียอำนาจส่วนหนึ่งเป็น มาให้รัฐบาลกลาง แต่รัฐบาลท้องถิ่นก็ยังมีอำนาจอยู่ ข้อสาม ข้อสามนี่คือความแตกต่างทางเชื้อชาติ โอ้ ความแตกต่างทางเชื้อชาตินี่ยกตัวอย่างง่ายๆก็อินเดียเนาะ อินเดียคือมันมีทั้งหมดสิบเจ็ดแคว้นใช่ป่ะ แล้วแบบแต่ละแคว้นเนี่ยมันก็จะมีประชากรที่มีเชื้อชาติต่างกัน ใช้ภาษาต่างกัน ศาสนาบางทีก็ต่างด้วยบางบางแคว้นก็เป็นฮินดู บางแคว้นก็เป็นมุสลิม บางแคว้นก็เป็นพุทธอะไรแบบเนี้ย เออ เพื่อจะให้มารวมกันได้อย่างเงี้ย คือถ้ามารวมกันเป็นรัฐบาลกลางอย่างเดียวอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะตีกัน ก็เลย แยกเป็น รัฐรวม แยกเป็นรัฐรวมอย่างดีแยกเป็นรัฐรวมใช่ป่ะก็จะได้แบบภายในท้องถิ่นรัฐบาลท้องถิ่นก็จะปกครองรัฐบาลท้องถิ่นรัฐเอ้ยรัฐบาลท้องถิ่นก็จะปกครองท้องถิ่นไปส่วนรัฐบาลกลางก็จะดูแลเรื่องสำคัญสำคัญไปอะไรเงี้ยจะได้ไม่ตีกัน อีกประเทศหนึ่งที่ยกตัวอย่างได้คือสวิตถึงแม้สวิตจะไม่ใช่ประเทศใหญ่นะแต่ว่าเขาก็มีประชากรกับประชากรหลายเชื้อชาติมาอยู่รวมกันแบบฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นเยอรมันฝั่งหนึ่งเป็นฝรั่งเศสฝั่งหนึ่งเป็นเบลเยียมอะไรแบบเนี้ยเออเขาก็แบบแบ่งกันจะได้ไม่ตีกันนะคะ แล้วก็ ข้อสี่ ก็คือมารวมกันเพื่อประโยชน์เศรษฐกิจ